ดีค่ะ จะพามาดูต้นใบชะพูนะคะ วันนี้เดือน 1 เดือนมกรานะคะ ก็ประมาณวันที่ 12 นะคะ เนี่ย ปลูกไว้ต้นหนึ่งเมื่อหน้าร้อนปีที่แล้วนะคะ เอามาลง หน้าร้อนก็สวย เก็บกินกับส้มตำอยู่ กับแกงหอยอยู่ 2 ครั้งได้ ต้นเดียวนี่แหละ ซื้อมา ใบชะพู นี่ค่ะ ป้ายที่เขาขายนะคะ เขียนว่าใบชะพู มาจากอาเซียน ป้ายเขา <laughs> พอหนาวก็เป็นแบบนี้ เป็นใบแบบนี้เลย เนี่ย ใบแบบนี้ มันหนาวมันก็เลยเป็นแบบนี้ มันจะรอดไหม ปีหน้าไม่รู้นะคะ เห็นคนอื่นที่เขาเคยปลูกเขาบอกมันรอดนะ แต่หน้าหนาวมันอาจจะตายนะคะ เนี่ย แตกไปนู่นเลยนะคะ เนี่ย ดึงมาไม่มาเลยเนี่ย แตกไปนู่นเลย ดึงมาไม่มา มันลงดินไปละ เดี๋ยวจะตัดตรงนี้นะคะ จะตัดดูว่าปีหน้ามันจะเกิดไหม เราไม่ขุดทิ้งนะคะ ตัดแค่ ตัดเนี่ย ตัดที่มันตายอะทิ้งค่ะ เนี่ย ตัดที่มันตายนี่ค่ะ ทิ้ง ใบชะพู ตอนหน้าร้อนมันยาวไปนู่นเลย ยาวไปนู่นเลยนะคะ ยาว เดี๋ยวตัดทิ้ง มันก็เหลือแต่ตอมันไว้ ดูว่ามันจะแตกไหม ใบชะพู ใบชะพู ถ่ายไปลง YouTube บ้างนะคะเนี่ย <laughs> เผื่อมีคนดู ไม่มีเพื่อนดู เพื่อนใน Facebook มีอยู่ประมาณ 100 คน ใน YouTube มีอยู่ประมาณ 5 คน <laughs> พูดแล้วก็ขำ เล่นไม่เป็นหรอกค่ะ อยากลองถ่ายลงเฉยๆ นี่นะคะ ตัดประมาณนี้ ตัดประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเก็บไว้ดูซิว่าจะรอดไหม ปีหน้าจะแตกมาให้หรือเปล่านะคะ ใบชะพูเมืองไทย ต้นนี้ก็ขิงนะคะ เป็นขิงเนี่ย ขิง ซื้อมาพร้อมกันนี่แหละ ต้นขิง ตัดใบแล้ว หน้าร้อนใบหอมกินอร่อยใบอ่อนๆ พอเริ่มหนาวเดือน 12 เคยเก็บไปกินนะคะ กินไม่ได้เลยใบแข็งมาก กลิ่นก็เปลี่ยนไป กลิ่นก็เปลี่ยนไป ใบชะพูค่ะ เนี่ย ตัดทิ้งก่อนนะคะ ปีหน้าจะแตกไหม โอเคค่ะ